ปะนาวัร บาฆี ฮาตีของท่านอัชชัยคอับดุลกอดิรมันดิลีรอฮิมะฮุลลอฮ์ หน้า 54 ย่อหน้ากลาง Telah berkata oleh pengarang rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fid darain Allahumma amin. Dan menghendaki ia akan melupakan sesuatu, maka ingat ia akan dia. อันนี้ยังพูดถึงประเด็น ต่อเนื่อง นะ คือความจริงแล้วมันไม่ได้ขึ้นย่อหน้าใหม่หรอกแต่ว่าหนังสือมันไปพิมพ์อย่างนั้นเพราะเรื่องมันยังเกี่ยวข้องกันอยู่ คือพูดถึงตัวมนุษย์ พูดถึงมนุษย์ว่า ผ่านการสร้าง มาจากน้ำเชื้อที่ไร้ค่าคำว่า พี่น้องคำว่ากำรุ ก็ว่าไร้ค่า ติดศัพท์ไว้ตัวหนึ่งเที่ยวก่อนนะ ไอ้ตรงหัวมุม หน้านี่ นะมันมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไม่มีราคาบินาซอกมุรุ คือมันไม่มี มันเป็นของที่เสียหายแล้วก็ไร้ค่าไม่มีค่าอันใด นะ มนุษย์ก็มาจากอสุจิ ผ่านการสร้างผ่านกระบวนการ ในครรภ์ของมารดา มีโรคภัยไข้เจ็บ ควบคุมมีอิทธิพล บางทีก็ เจ็บไข้ได้ป่วยดังนั้นเตอร์กาก็ ด้วยการถูกบังคับก็หมายความว่า ไม่ได้อยากจะเจ็บไม่ได้อยากจะป่วยแต่มันเป็น ตามคณะของอัลลอฮ์ ก็มันเขาเรียกว่าเป็นไปโดยอิจบารีโดยจำเป็นเตอร์กาก็เลี่ยงไม่ได้ ดาลาปะอียอdengan tergagah เหมือนกัน หิวโดยความจำเป็นเลี่ยงไม่ได้โดยถูกบังคับ มีกินเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีกินมีกิน แต่กินไม่ได้ เพราะหมอบอกเบาหวานขึ้นสามร้อย อะไรบ้างละห่ำมาเป็นพวนเลย หิวมันก็ได้กินอะไรหรอก กินแต่ไม่กี่อย่าง แต่รู้เปล่า ของกินละรอบเลยทีเดียว เต็มไปหมดเลย ตกลงไอ้คนที่อ้วนไอ้คนเฝ้า คนเฝ้า นมนมอะไรต่ออะไรมันมานอนเฝ้าเราอยู่โรงพยาบาลมันก็กินใครก็มาฝากมันมาฝากเราเนี่ยไม่ได้กินหรอก หมอห้ามเขาให้สั่งอดอาหาร เห็นไหมโดนสั่งอดอาหารอีก กินได้บางทีเนี่ยจะกินนั่นแหละมีกินนั่นแหละแต่กินไม่ได้ก็หมอสั่งอดอาหารอีกเอาเห็นไหม Dan dahaga ia dengan tergagah กระหายโดยถูกบังคับเหมือนกัน Dan terkadang menghendaki ia akan mengetahui sesuatu และลางทีเนี่ยเขามีความประสงค์มีความต้องการจะรู้ถึงสิ่งหนึ่ง Maka jahil ia akan dia แล้วเขาก็ไม่รู้ถึงสิ่งนั้น อยากจะรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรก็ ยังไงก็เรียนไม่สำเร็จเออมันมีไหมล่ะ เราจะได้ไปทุกวิชาไหมล่ะ ฉันเนี่ยวิชาที่ฉันไม่ชอบก็เลยเรียนแค่ผ่านก็เลยดีใจนี่ก็เลยได้เกรดหนึ่งเนี่ยดีใจเพราะทำลายสถิติแล้ว สถิติก็คือไอ้บังมันติดศูนย์ บังมันเรียนที่เดียวกัน เรียนไว้ก่อนแล้วแต่มันติดศูนย์ นะ เราเนี่ยเอาแค่ผ่านแค่ได้แค่เกรดหนึ่งนี่เราก็ชนะมันแล้ว ถ้าเรียนแข่งกัน มันไม่รู้เราว่าเราเรียนแข่งกับมันเพราะเราได้ใบรอบอมันไปเราไปเก็บเอาไว้ ดูเลยมหนึ่งมสองมสามนี่มันทำเกรดอะไรไว้ได้เราก็ต้องแข่งให้ได้เกรดเท่าหรือดีกว่า ปรากฏว่า มสามนี่แหมเลขนี่มันอะไรก็ไม่รู้นัวไปหมดเรียนอะไรกัน square root square root เยอะ โอ้ถ้าเอาแค่ผ่านดีกว่าพอแล้ว ได้หนึ่งดีใจเหลือเกินครูถามว่าทำไมทำเกรดต่ำบอกอาจารย์ ได้เกรดหนึ่งเนี่ยผมก็ดีใจเป็นสุดๆแล้ว นะ เพราะนั้นมันไม่มีใครหรอกที่มันจะรู้ไปหมดทุกวิชาเป็นไปได้มันชำนาญไปสักทุกวิชาเป็นไปได้ ทีนี้เราอยากจะรู้ก็ดันไม่รู้อีกมาไกลใจเห็นอีกยอกันเดียว แล้วเขาก็ไม่รู้ถึงสิ่งนั้นอยากอยากจะรู้แต่ก็ไม่รู้ นะ Dan menghendaki ia akan melupakan sesuatu ไอ้ที่อยากรู้นะดันไม่รู้ และเขาก็มีความประสงค์ dan dan ที่เราต้องไป terkadang dan terkadang menghendaki ia และบางทีบางทีเขาก็มีความประสงค์มีความต้องการ Akan melupakan sesuatu, lupa, lupa, ลืม Lupa ลืม Sia-sia เสีย สายเดียวกันไหมเนี่ย Sia-sia ก็เสีย Lupa ลืม นะบุกอ บุกออะไรบุกอ เบิก ภาษาไทยว่าเบิกเบิกว่าเบิก ให้ไปเบิกทางหน่อยสิ เปิด เอาเบิกตัวเข้าเฝ้าสิ เห็นไหมเบิกเนตรเราเปิดตา เบิกพระเนตรเปิดตาเบิกบุกอ ตอ บอด ตอบอด ทัวเท่า อ่า ตกลงภาษาไทยเนี่ยไปเอาภาษามลายูมามากพอสมควร นะ คือเราจะไปบอกว่า คนมลายูมาภาษาไทยนี่มันก็จะดูมันก็จะแปลกๆมันน่าจะไปเอาคนมลายูมาเพราะว่ามันมาเจอคนมลายูที่นี่คนมลายูเป็นเจ้าถิ่น ไอ้คนที่มาต่างถิ่นมันก็ต้องเรียนรู้ภาษาของคนเจ้าถิ่น นั่นมันน่าจะเหมาะสมเหตุสมผลมากกว่า ทีนี้เวลาเอามาก็เอามาไม่ครบนะ ที่เอามา เอามาครึ่งหนึ่ง นะ มาครึ่งหนึ่งเช่น สมด มด มด มดสามเรียกว่าไงสมด เราถามว่ามด บานเยอะ บานเยอะเอามาสองคำเอามาอย่างละครึ่งบานเลยบานตะไทย เยอะแยะ นะ และเขาก็มีความต้องการมีความประสงค์ akan melupakan sesuatu ลืมสิ่งหนึ่งสิ่งใด จะทำให้ลืมเนี่ยจะให้ลืมเนี่ย melupakan เนี่ยจะให้ลืม อยากอยากจะให้ลืมสิ่งหนึ่ง อยากจะลืมลืมมันไปซะไอ้เรื่องเนี้ย Maka ingat ia akan dia. Maka ภาษาไทยก็มาใช้ตัวเดียวก็ Maka ingat ia akan dia แล้วเขาผู้นั้นก็นึกถึงสิ่งนั้น akan dia akan sesuatu นะ เมื่อยังนึกอยู่นั่นแหละอยากจะลืมมันก็ลืมไม่ลง ไอ้ที่อยากจะรู้อยากจะจำน่ะดันไม่จำ ตกลงเนี่ยเราหนึ่งสั่งอะไรได้ตามใจไหม Dan menghendaki ia mengingat akan sesuatu, maka lupa ia akan dia, กลับกันอีก Dan terkadang menghendaki ia และบางทีบางทีเขาก็มีความอยากมีความต้องการ mengingat akan sesuatu จะให้นึกสิ่งหนึ่งสิ่งใดออก ให้นึกออกต้องการให้นึกออก mengingat นึกสิ่งนั้นน่ะนึกให้ออก Maka lupa ia akan dia แล้วเขาก็ลืมสิ่งนั้นนึกไม่ออกไอ้ลูปอมก็ตรงข้ามไปงะ นั่นนึกไม่นึกไม่ออก นะลืม แล้วเขาก็ลืมสิ่งนั้นนึกไม่ออกอัลลอฮ์ติดอยู่ปลาย ปลายลิ้นมัน นะ มันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะ นะ นึกไม่ออก Dan benci ia akan sesuatu maka memberi manfaat ia akan dia. Dan benci ia akan sesuatu และเขาเนี่ยรังเกียจไม่ชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใด Maka memberi manfaat ia akan dia แล้ว ia sesuatu แล้วสิ่งนั้นน่ะไอ้สิ่งที่เขาเกลียด memberi manfaat มันก็ให้ประโยชน์ให้คุณ akan dia แก่เขา ไม่ได้อยากจะได้เลยแต่มันปรากฏกลายเป็นเรื่องดีไป นะ ไม่ชอบเลยเรื่องนี้พอเอาก็จริงกลายเป็นเรื่องดีไปเห็นไหม Dan ingin ia akan sesuatu maka memberi madarat ia akan dia และเขาเนี่ยก็อยากเงินเงินว่าเร็วก็รู้แหละภาษาไทยก็ใช้กัน เงิน และเขาเนี่ยก็อยาก akan sesuatu สิ่งหนึ่งสิ่งใดอยากจะได้สิ่งนั้นเหลือเกินไม่ใช่อยากธรรมดาเนี่ยเงินเนี่ย ขันเนื้อขันตัวด้วย Maka memberi madarat ia akan dia แล้วสิ่งนั้น ia ia กลับไปที่ sesuatu แล้วสิ่งนั้น memberi madarat akan dia มันก็ให้โทษให้อันตรายแก่เขา akan dia อยากจะได้เหลือเกินพอเอาก็เอาเข้าจริงพอได้แล้วเป็นไง เป็นโทษ อ่าเป็นโทษ พี่น้องก็ไปนั่งทบทวนดูเอากันแล้วกัน เพราะบางทีเราเข้าใจว่าไอ้ของที่ เราไม่ชอบเนี่ยมันเป็นของไม่ดีซึ่งความเป็นจริงแล้วมันเป็นของดี บางทีไอ้ของที่เราชอบเนี่ยแหละเราเข้าใจว่ามันเป็นของดีนะเอาเข้าจริงแล้วมันเป็นของไม่ดี เขาจึงบอกว่าในดีมีไม่ดีในไม่ดีมีดีมันก็ปนกันอยู่นี่แหละ นะ Kemudian kesudahannya ต่อมาภายหลัง kesudahannya การสิ้นสุดของเขา sudah สุด จบ เสร็จสิ้น ของเขาคนนั้น mati ก็คือตาย ไปไปมาๆเนี่ยเดี๋ยวหมดอายุขัยก็ตายแล้วเอาอะไรกันมากมนุษย์ เดี๋ยวก็ตาย นะ dan hisab ตายแล้วเป็นไง dan hisab และการไต่สวนพิพากษา คิดคำนวณคิดบัญชีกันแหละ ไอ้ตอนนี้นะก็ยังไม่คิดบัญชีนะ ตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงาน เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องตะลุยงานเนี่ยมันแล้ว เรียกว่าเป็น ดินแดนของการประกอบอามัลการขนขวาย เวลาจะไปรับ ผลของมันเนี่ยมันโลกนะ ทีนี้คนเราจะไปรับผลได้ก็ต่อเมื่อตาย ตายก่อน Maka jika ada ia daripada isi neraka waliyadzubillah. Maka ฉะนั้น jika ada ia ถ้าหากปรากฏว่าเขาผู้นั้น daripada isi neraka เป็นส่วนหนึ่งจาก isi neraka ชาวนรก isi isi kubur isi rumah isi rumah ก็ชาวบ้านคนที่อยู่ในบ้านคนที่อยู่ในบ้านนะคือ isi rumah นั่นว่า isi ตัวนี้ isi kubur isi kubur ก็แปลว่าชาวกุโบร์ ก็ได้ ที่ว่า isi แปลว่า daging แปลว่าเนื้อ ก็เป็นชาวนรก ฉะนั้นถ้าหากปรากฏว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งจากชาวนรกเกิดอะไรขึ้น Maka jawab jika maka anjing dan babi lebih baik daripadanya.
สุนัข และสุกร Maka ก็ lebih baik ย่อมดีกว่า daripadanya ย่อมดีกว่าเขา ฉะนั้นถ้าหากปรากฏว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งจากชาวนรก สุนัขและสุกรมันก็ย่อมดีกว่าเขาไปไหนๆ นะ ทำไมอ่ะ เพราะสุนัขสุกรนี่ ถึงเวลาอัลลอฮ์ให้มันฟื้นขึ้นมากี่ทรงกี่ซอสกันเสร็จเรียบร้อยมันกลายเป็นดินไอ้ของพวกนี้มันกลายเป็นดิน แล้วถามว่ามันดีกับเราไหมล่ะ ก็มันไม่โดนอาซาบนะเรื่องเรื่องคือมันไม่โดนอาซาบนะ มาก็กรณะอัปปอฉะนั้นเพื่ออะไรเล่าเพราะอะไรเล่า karena apa? Kenapa? Membesarkan ia akan dirinya ที่เขาผู้นั้นia membesarkan akan dirinya ไปยกตนให้ใหญ่โต ก็คือ ยิงยะโสโอหังอวดตัว หรือว่าอวดโตอวดเบ่ง Membesarkan diri ก็คืออวดโต อวดเบ่ง ฉะนั้น เพราะอะไรล่ะเพื่ออะไรล่ะที่เขาจะต้องไปอวดโตอวดเบ่งตัวของเขาด้วย นะ พอท้ายที่สุดแล้ว มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือเรายืนยันได้ว่าเราเนี่ยคือชาวสวรรค์ที่เดินบนหน้าพื้นพิภพ ที่เราเดินเดิน เรายืนยันเลย เรานี่แหละชาวสวรรค์ เผลอมีคนมาเข้าฝันบอกอีก แล้วความฝันก็ถามว่าเป็นเอาเอาเป็นเกณฑ์กันได้ไหมล่ะ ไอ้ฝันนี่มันก็ต้องดูเรื่องของมันดูท้องเรื่องของมันสลัฟซอและมี อ่า สลัฟซอและเนี่ยมีไอ้ความฝันของคนเหล่านั้นนะทำไมมันเชื่อได้ล่ะเพราะคนเหล่านั้นก็น่าเชื่อถือเขารายงานหะดีษก็เป็นที่ยอมรับไอ้อย่างเราเนี่ย ใช่ป่ะ อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล เวลาท่านเสียชีวิตไปแล้ว มีมาเข้าฝันเหมือนกัน เข้าฝันแล้วก็บอกดารจัตของท่านว่าท่านดารจัตขนาดใครใครก็จะมีบอกชื่อไว้ด้วย แสดงว่าบรรดาอุลามะในดารจัตไม่เหมือน ระดับเท่ากับอิบนุคุซัยมะห์ อ่าเขาก็จะบอกเลยระดับสูงกว่าอิบนุคุซัยมะห์แต่ต่ำกว่าคนนั้นเขาจะบอกเลย นะ อันนี้คือเราฟังว่าเป็นองค์ประกอบ แต่เราก็ตัดสินได้เพียงแค่ตามซอเฮดเท่านั้นใช่หรือเปล่านะ Dan ia hamba yang hina yang lemah. Dan ia hamba และเขาเนี่ยก็คือบ่าว yang hina ซึ่ง ไร้ยศ hina ก็แปลว่าต่ำต้อย yang lemah ซึ่งอ่อนแอ ท้ายที่สุดแล้วเราก็เป็นแค่บ่าวที่อ่อนแอ Dan betapa patut membesarkan diri bagi mereka yang membasuh tahi dengan tangannya tiap-tiap hari. Wah, แสบเลย Dan betapa และ อย่างไรเล่า betapa อย่างไรเล่า Patut สมควร และสมควรได้อย่างไรล่ะ Membesarkan diri อะไรเลยสมควร การไปอวดตัว อวดโตอวดเบ่ง membesarkan diri แปลว่าทำให้ตัวเองใหญ่ และสมควร ในการอวดโตอวดเบ่งได้อย่างไร Bagi mereka สำหรับบุคคล yang membasuh tahi ซึ่งล้างอุจจาระ dengan tangannya ด้วยกับมือของเขา tiap-tiap hari ทุกทุกวัน ยกเว้นคนท้องผูก คนเจ็ดวันไม่ออก ไม่เจอได้ดมคนไม่ออกวันนี้ แต่ว่าไอ้พวกเราเนี่ยมันก็อย่างว่าอะไรเข้าส้วมทุกวัน แล้วมันสมควรได้อย่างไรเนี่ยคนประเภทแบบนี้ Dan menanggung ia akan dia selama-lama และ ia เขานั้น menanggung akan dia akan tahi แบก tahi นั้นไว้ selama-lama ตลอดเวลา ยืนก็แบกนั่งก็แบกนอนก็แบก ในตัวก็มี อุจจาระปัสสาวะ มีอาจม ใช่ป่ะ อันนี้ก็เรียกว่าดูกันยันแก่นเลยนะ ให้มองอย่างนี้ อ่า เพราะนั้นบางทีเราเนี่ยไปนึกว่าเราเนี่ยมันสำคัญเหลือเกิน เราเนี่ยมันสำคัญเหลือเกินพี่น้องเขาเราบอกแล้วว่าเรามันเหมือนจุดจุดหนึ่ง ในกระดานเนี่ยฉันฉันเอาหัวปากกาไปจิ้มเหมือนจุดเดียวเท่านั้นจุดนั้นน่ะมันคืออะไร เมื่อไปเทียบกับพื้นที่ของกระดานที่เห็น ไอ้จุดนั้นคืออะไร เอาดูที่ ใหญ่แค่ไหนอะเราเนี่ย มีจุดวัน จุดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมจุดที่ว่าเนี่ยคือ จักรวาลทั้งหมดเนี่ย จักรวาลทั้งหมดแล้วก็ไอ้จุดที่ว่านั่นนะเราเนี่ยอยู่ในจุดนั้นอีกแล้วถามว่าเราอยู่ตรงไหน นะถึงจะได้ไปบอกว่าระดับเรานี่ตัวหันต้องเกรงใจกล้าพูดได้ไหม ใหญ่ขนาดไหนตัวหันต้องเกรงใจมึง หรือเปล่าล่ะ เออเพราะนั้นถ้าเรานี่แหมมันมันไม่มีค่ามันไร้ค่า และเรารู้ว่าเรานี่มันไร้ค่า เราก็จะไม่เหิมเกริมเราก็จะไม่หยิ่งพยองเราก็จะไม่โอหัง นะอันนี้นะส่วนหนึ่งนะ เวลา วางตาชั่งนี่วางให้มันเสมอๆกันนะ ความรู้สึกตัวเนี้ยต้องมีแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีตัวนี้หนักเกินไปแปลว่าเราเนี่ยไม่มีค่าอะไรเลย หาค่าอะไรไม่ได้เลยไม่มีคุณค่าอะไรสักอย่างเลยถ้าอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมุมินน่ะย่อมมีคุณค่าจะอ่อนแอหรือจะเข้มแข็งล้วนแล้วแต่มีคุณค่านบีบอกว่าฟีกุลลินไครุน อัลมุมินุลกวียุค็อยรุนมินัลมุมินิดดออีฟิมุมินที่เข้มแข็งย่อมดีกว่ามุมินที่อ่อนแอวะฟีกุลลินไครุนในแต่ละฝ่ายแต่ละคนย่อมมีความดีไอ้ความดีนั่นแหละคือคุณค่า นะเราไปดูถูกฮีนอ เกียรติของเราเองอันนี้ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความรู้สึก บางอย่างเพื่อมาข่มอารมณ์ของเราที่มันจะฉุดรั้งให้เราเนี่ย ไปสู่การตะกับบฏ เช่นถ้าเราจะตะกับบฏเรื่องรวย นะถ้าเราจะตะกับบฏเรื่องรวยก็ถามว่าเอาไปได้ไหม มันต้องมีตัวมาข่มเอาไว้นะ ถามว่าเอาไปได้ไหมไอ้ที่มีอยู่นะทั้งปี๊บเนี่ยใส่ลงไปด้วยหรือเปล่า โฉนดใส่ในปี๊บแล้วก็ฝังไปด้วยเลย บัญชีธนาคารเนี่ยเขาใส่ลงก้นหลุมไปด้วยเลย ให้รวยขนาดไหนก็เอาไปไม่ได้สักบาท ก็ให้นึกอย่างนั้น แต่ว่าไม่ไม่ใช่ไปฮีนอก็สตุ้งสตังเห็นตังก็เหยียบ ฮารามเหมือนกัน ดูถูกเนี่ยมัดของอัลลอฮ์ คนที่ดูถูกเนี่ยมัดของอัลลอฮ์น่ะ ไม่เจริญ เชื่อหรือไม่เชื่อ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องสร้างเขาเรียกว่าดุลยภาพทางจิตวิญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอๆกันอย่างนี้นี่ บางทีเวลามันจะเกิดตะกับบฏต้องมองความไร้ค่าของเราเนี่ย ให้มันมากกว่า ให้มันมากกว่าเวลาเราดูดูถูกดูแคลน คนมันดูถูกดูแคลน ก็ให้มองว่าเรามีค่า ใช่ไหมล่ะวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอาลานะอินกุนตุมมุมินีนโอ้อย่าไปเศร้าใจอะไรเลย ในเพราะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยสูงกว่า ไอ้คำว่าสูงกว่านี่มันก็เรียกว่ามองเห็นค่าของตัวเอง ถ้าเราเป็นมุมินสักอย่างนะไอ้ใครมันดูแคลนเราก็ช่างมันไป เวลาเราชักจะมองดูโหจะอยู่ไม่ไหวแล้วดุนยอนี่มันแย่จริงๆนั่นก็อัตคัดนั่นก็ไม่มี ก็ให้ดูคนที่เขาแย่กว่าเรา โอ้ยคนมันแย่กว่าเราก็ยังมีนะอัลฮัมดุลิลลาห์เรานี่ยังดี ถึงแม้ว่าที่มันจะเล็กก็ยังได้ห้าสิบตาเนี่ยก็ยังเป็นของเราโฉนดชื่อมันก็ยังเขียนว่าเรานะ อุ้ยนั่นนะมันไม่มีเลยซ้ำ ที่ยืนยังไม่มีเลยโฉนดก็ไม่มี ก็ให้นึกอย่างนั้นดิ ใช่ไหม เวลามองคนที่เขาดีกว่าเราในเรื่องของ ความดีเนี่ยก็มองดูโอ้โหคนนี้น่าน่าเอาเยี่ยงเอาอย่างน่าอิจฉาเราเนี่ยมันคงจะสู้เขาไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรอุ้ยเขาละหมาดเก่งเขานั่นดีมันจะไปดูเขาเนี่ยละหมาดสู้เราไม่ได้อ่านกุรอานสู้เราไม่ได้ มันไม่มันมันอยู่ที่อิลมูที่เราจะไปใช้ กฎ นะไอตัว ที่เป็น เรื่องที่ถูกตำหนิตามหลักการของศาสนาเราจะใช้อิลมูเพราะเขาจะบอกว่ามีทั้งอิลมูและอามัน ยาที่จะใช้รักษาไอ้โรคพวกนี้มันมีทั้งอิลมูและอามันไอ้อิลมูก็คือความเข้าใจเวลาเราจะมองมองยังไง ถ้าเราจะยกตนข่มท่านเราจะอวดเบ่งอวดโตก็ให้มองว่าอัลลอฮ์ในท้ายที่สุดเรามันก็ไม่ใช่อะไรเลยก็ไอ้คนเดินแบกอุจจาระ ทุกวันก็เข้าส้วม เนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็จะทำให้เราลดลงโอ้อุจจาระมันจะไปอะไรเนี่ย คนกินมากเรื่องมากกินนั่นกินนี่ต้องเลือกเลือกไอ้เลือกที่ว่านี่คือต้องเลือกนะถ้ามันของฮาลาลทีนี้คนเนี่ยในของฮาลาลเนี่ยเลือกอีก กินนั่นกินนี่พอดิบพอดอยเสียเวลาเวลาอยู่กับเรื่องกินหมดเวลาไปกับเรื่องกินกินของฮาลาลนั่น อันนั้นปนกันนี่ไม่ได้นี่ปนกันนั้นไม่ได้มันยุ่งอะไรมันมากให้ให้มองซิว่า เดี๋ยวมันก็ไปรวมที่เดียวกัน นะ บอกมีกาแฟไหม กาแฟไม่มี ปวดหัวเลยเนี่ยอยากได้กาแฟกาแฟไม่มีกาแฟซองได้ไหมได้ เอานี่ชงชามาให้แล้วล่ะไม่เป็นไร เอาเอากาแฟมาไปเอาไปเอามาซองหนึ่ง เอาซองหนึ่งไอ้น้ำชาเนี่ยยังร้อนอยู่ ใส่เลย ใส่กาแฟนั่นแหละรวมกับชา นี่มันคือคือเขาจะให้เรากินกาแฟเนี่ยเขาต้องไปวิ่งต้มน้ำมาอีกนะ ต้องต้มน้ำเปล่ามาให้อีกบอกไม่ต้องยุ่งแล้ว ไม่ต้องยุ่งแล้วเดี๋ยวมันเข้าไปมันก็ไปรวมกันหมด จะไปยุ่งอะไรกับมันมากนะ ใช่หรือเปล่า กินเนี่ยเพื่อจะเอาอะไรนะคาเฟอีนหน่อยนึงโอ้มันชักเริ่มตุบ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 มาเรียกคาเฟอีน มันจะเอาคาเฟอีนก็เราก็อับกินเข้าไปหน่อยนึงจะได้หยุดหายปวดหัวแล้วจะไปยุ่งอะไรก็ต้องไปต้มน้ำอีกอะไรอีกกว่าจะมาชงกาแฟจะไปแยกกาแฟพอแล้วเราไปแยกกาแฟแก้วนึงชาแก้วนึงเวลากินแหละ ไม่เห็นไปรวมกันล่ะ นะนั่นแหละ นั่นก็ให้มองอย่างนี้นะ วัลลอฮุอาลัมบิศศวับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม